วันนี้มันช่างผ่านไปอย่างไร้ค่า ผมตื่นมาผมดูการ์ตูนผมเล่นเกมผมไม่ทำงาน หันมองนาฬิกาอีกที เอ้านี่มันดึกได้เวลานอนแล้ว จู่ๆสมองผมเนี่ยก็สั่งให้ผมง่วงเฉยเลย และในวินาทีที่ผมกำลังจะหลับตานอนนั้น ผมได้ยินเสียง เป็นเสียงที่เบาจนแทบจะไม่ได้ยิน แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยเสียงนั้นเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ ดังขึ้นเรื่อยๆ ดังขึ้นเรื่อยๆ และเสียงนั้นก็คือ Anime Clash รู้สึกตื่นขึ้นมาเลย ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ผมลิกับผมวันนี้นะฮะอยู่ในเกม Anime Clash นะครับได้ยินไม่ผิดนะครับ ตอนนี้ตัวเกมยังไม่เปิดนะครับ น้องๆยังเข้าไม่ได้นะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมจะมาเข้าให้ดู ซึ่งพอดีพี่เป็นลูก GM นะครับพี่เลยเข้าได้ คลิปนี้นะครับถูกอัดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมกราคมเก้าโมงเช้านะครับผมซึ่งกูคิดว่าคลิปนี้น่าจะต้องลงให้เร็วที่สุด เดี๋ยวนี้เนี่ยคนในช่องคิดว่ากูตายแล้วมั้งก็มาอัปเดตกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหน้าตัวเกมนะฮะใครที่อยากแวะเวียนไปดูนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ บวกกับหน้า Discord นะครับผมซึ่งทุกๆอย่างจะอยู่ในนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตอะไรต่างๆนะครับข่าวสารข้อมูลนะครับผมใครที่อยากเข้านะครับผมก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เช่นกัน ผมพูดตามตรงนะครับตั้งแต่ผมได้สิทธิ์เข้าเกมมาเนี่ยผมยังไม่ได้เข้านะครับผมรอเก็บ first impression นะครับไว้ในคลิปนี้เราจะได้เห็นพร้อมกันไงว่าเออตัวเกมหน้าตามันเป็นยังไงและมันมีอะไรบ้างไปเพราะงั้นไปเริ่มกันอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้กูด้วยฮะเป็นโลโก้นะครับผมแล้วก็มีการโหลดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมคือกูยังเข้าไม่ได้เนี่ยคือจริงๆเราสามารถกด skip ได้นะครับตรงนี้นะครับผมซึ่งกู skip ไปเลยไหมเอออ่ะกู skip ไปเลยนะครับผมมาแล้วอ๋อนะครับผมซึ่งเราจะมีเลเวลหนึ่งนะฮะอยู่บนหัวแบบนี้เลยนะครับโคตรเด่นนะครับผมไอ ฮะคือมึงกำลังจะบอกว่ากูเลเวลหนึ่งในขณะที่มึงแม่งเลเวล infinity อะอะไรพวกนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขามีกระโดดด้วยยัดแค่อ่าหมอนี่ก็เลเวลหนึ่งเหมือนกันนะครับผมแต่ไอ้เหี้ยนี่เวลอะไรเนี่ยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านไอ้เหี้ยแม่งเวลล้านอะไรวะเนี่ยผมไม่สามารถให้ดูอะไรมากกว่าหน้าล็อบบี้ได้นะครับผมอย่างเช่นพวก gameplay อะไรแบบนี้นะครับเขายังไม่อนุญาตเขากลัวข้อมูลแม่งหลุดจัดๆเลยนะครับถึงขนาดแม่งแทรกลายน้ำมาขนาดนี้นะครับคือถ้าข้อมูลตัวเกมหลุดออกไปเนี่ยนะครับเขาก็จะรู้ว่าเป็นกูใช่ซึ่งผมเป็นคนดีนะฮะผมไม่ทำแบบนั้นหรอกนะครับผมแล้วก็มาวิ่งเล่นดูดีกว่าก็มีหน้า unit นะครับผมที่เป็นหกเหลี่ยมนะครับผมซึ่งเอาจริงเรื่องนี้ผมเคยบ่นแล้วนะครับผมรู้สึกว่าดีไซน์มันดูโบราณไปหน่อยอ่ะอ่าแล้วก็ภาพตัวเกมเนี่ยเอาจริงๆผมรู้สึกว่ามันดูดีกว่าใน teaser นะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าคือภาพในตัว teaser ภาพมันจืดกว่านี้นะครับแต่อันนี้ก็ยังถือว่าจืดนะเอาแต่เหมือนตำแหน่งโกกับตำแหน่งเพชรเขาจะเปลี่ยนจุดนะครับตอนแรกจำได้ว่ามันจะอยู่ข้างบนนะครับตอนนี้มันอยู่ข้างล่างละเอ้ยโอเคนะครับผมว่าแบบนี้ได้นะครับผมแล้วมันก็จะเหมือนกันทุกๆเกมนะครับที่เขาก็จะไว้ตรงดูเมนูกันนะฮะมี store นะครับผมซึ่งใน store ยังไม่มีอะไรนะครับเขาจะมี pass นะครับผมอ่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยเขามีให้ขึ้นให้ดูด้วยอุ้ยอันนี้กูให้ดูได้ไหมเนี่ยเอาเป็นว่ามันมี pass นะครับมี bundle นะครับแล้วก็มี product นะครับผมซึ่งมันก็จะแตกต่างกันนะครับในแต่ละหมวดอะไรอย่างนี้เนาะกูเบลอร์ไว้แล้วกันนะให้กูเสียวมันจะมีอะไรแบบมันเป็นความลับถัดมานะครับหมวด quest นะครับผมมีอะไรบ้างนะครับมี Daily Testing หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ The True Test นะครับไม่รู้คืออะไรเอาเป็นว่ามันก็จะมีชื่อนะครับมีรายละเอียดภารกิจอ่ามีหลอดให้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีรางวัลนะครับแล้วก็สถานะว่าเสร็จหรือยังแล้วก็มีเวลาบอกว่าเหลือเท่าไหร่ใช่บอกว่ามันใช่เวลาที่เหลือไหมเนี่ยคือคือมันไม่เดินนะเพื่อนมันไม่ลดมันไม่เพิ่มอะไรเลยอ่ะแล้วก็มีแบบ weekly นะฮะก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับผมแล้วก็มี story นะฮะก็อู้สอู้ story เยอะเหมือนกันนะเนี่ยอ่าระบบ quest เกมนี้ผมว่ามันก็ดู friendly นะครับคือเราต้องรอดูเวลามันมี quest จริงๆก่อนนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำจริงๆผมอยากให้หน้าต่าง quest มันยาวขึ้นนิดหนึ่งนะครับผมแบบยาวขึ้นไปข้างบนน่ะเข้าใจแหละเราสามารถ scroll เลือกตัว mission ได้นะครับผมแต่ว่า เข้าใจไหมคือถ้ามันยาวขึ้นมันก็น่าจะโอเคกว่าแต่ก็ได้แหละนะฮะหน้าต่าง quest นะครับผมอย่างที่ผมบอกไปนะครับคือผมพูดในฐานะคนที่เล่นในคอมไงจอมันใหญ่นะครับพื้นที่มันเหลือนะครับคือถ้ามันยาวขึ้นไปข้างบนได้มันจะดีอ่ะแต่เมื่อกี้เหมือนจะเห็นอะไรอย่างหนึ่งนะครับผมคือถ้าสมมุติผมค้างหน้า quest story ไว้อยู่ที่ตรงนี้นะครับแบบเลื่อนลงมาถึงตรงเนี้ยถ้าผมกดกลับไปเป็น weekly นะครับผมคือมันก็ต้องเลื่อนกลับไปเห็นไหมผมว่าอันนี้ควรจะต้องแก้ถึงมันจะแค่เล็กแค่น้อยนะครับแต่ถ้าปรับมาเออมันก็จะทำให้มัน user friendly ขึ้นไงถัดมานะฮะหน้า inventory นะครับผมก็จะมี unit ต่างๆของเรามากมายนะครับไหนดูเด้อันนี้ตัวแรกนะครับตัว Berserker นะครับผมก็เป็นกัดนั่นแหละเอ๊แต่ผมว่า ยู ไอ มันดูโบราณไปหน่อยว่ะมันดูแบบไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไงไม่รู้เนี่ยตรงนี้มึงเป็นสี่เหลี่ยมแบบตัดๆแบบนี้นะฮะตรงนี้มึงหกเหลี่ยมนะครับตรงนี้มึงสี่เหลี่ยมเป๊ะๆเลยเออมัน ดูไปด้วยกันไม่ได้อะก็ unit นะฮะก็จะมีคำว่า feed นะครับ equip นะครับ view นะครับไหนลอง view ดูซิปึ๊บโอ้โอ้ โอเคนะฮะก็ดูแฟนซีดีนะฮะแต่โหลดเข้าช้าไปนิดนึงซูมเข้าซูมออกไม่ได้ด้วยนะครับผมแต่ผมว่าหน้านี้น่าจะเป็นหน้าแคปขิงที่น่าสนใจเลยนะเนี่ยมี equip นะครับก็คือใส่มันก็จะแบบวิ่งตามเราต้อยๆๆมาแบบนี้นะฮะก็ไม่ต่างอะไรจากเกมอื่นนะซึ่งแต่ละ unit เนี่ยมันจะมีกรอบสีที่มันแตกต่างกันด้วยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นสีชมพูนะฮะไม่มั่นใจว่าสีชมพูนี่คือเก่งสุดไหมนะครับแต่มันจะมีสีเหลืองนะฮะคือสีทองอะแหละแล้วก็จะมีสีม่วงนะครับผมซึ่งนารูโตะกูเป็นตัวเดียวที่สีม่วงทิปหายแล้วคือถ้าเอาตามมาตรฐานเกมอื่นๆอะไรแบบเนี้ยสีชมพูเนี่ยดูทรงน่าจะเป็น mythic ปกติมันจะเป็นสีรุ้งนะฮะแต่เออเกมนี้เป็นสีชมพูอ่ะแต่สีทองเนี่ยนะฮะเดาได้นะครับว่าเป็น legendary แต่ประเด็นมันคือสีม่วงเนี่ยสิฮะสีม่วงมันน่าจะเป็น epic ป่ะอ๋อโอ้ก็ไอ้เหี้ยแล้วทำไมต้องเป็นนารูโตะกูตัวเดียวด้วยวะเฮ้ยอ่ะไหนดูนารูโตะเราหน่อยนะครับนี่นะครับผมซึ่งโอ้โหเลยนะว่าเอ้ยไม่มีหน้าว่ะแหมหลบหลบหลบนะฮะซึ่ง จริงโมเดลผมว่าผมเฉยๆนะ detail ชุดอะไรเงี้ยโอเคนะครับแต่ผมว่าทรงผมมันยังไม่ใช่นารูโตะไงก็ไม่รู้อ่ะอ่ะเซเบอร์นะครับผมนี่อุ้ยชุดสวยนะคุณทำเป็นเล่นมันไม่ใช่แบบแบนๆกระดากระดานนะโอ้โอเคนะฮะมี material ที่เป็นผ้าที่เป็นเหล็กนะครับผมซึ่งอุ้ยทรงผมโอเคอ่ะอีกสักตัวหนึ่งฮะโกโจอุ้ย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 เหมือนฉากจะไม่เหมือนตัวอื่นด้วยอ๋อ อุ้ยผมว่าเกมเอาตรงนี้เป็นกิมมิคได้เลยนะครับผมว่าแบบแต่ละตัวละครเนี่ยมันมี background มีอะไรความพิเศษของมันอะไรเงี้ยแล้วก็เอามา represent ในฉากนี้ผมว่าโอเคนะอ๋อนะครับผมแต่ผมรู้สึกว่าแอนิเมชันการเข้าฉากเนี้ยมันควรจะเร็วกว่านี้นิดหนึ่งนะครับอันนี้มันต้องกดแล้วต้องรอแป๊บหนึ่งอ่ะมันดูไม่ฉับไวแล้วมันดูไม่น่าใช้ยังไงก็ไม่รู้นะครับผมเอ้ยแต่ผมค่อนข้างชอบไอเดียนะครับแต่ว่าต้องไปปรับตรงนั้นแหละปะกูก็ไม่รู้จะทำอะไรฮะใส่ตัวละครให้มันวิ่งตามเราเท่ๆอย่างนี้ละกันคือผมว่า transition เวลากดเมนูอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าโอเคแล้วนะครับผมแต่ว่าอ่า เฮียแม่งมีกดทับกันได้ด้วยอ่ะแต่ที่จะพูดเนี่ยคือเวลากด unit อะไรเงี้ยผมว่ามันยังไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับคือแบบกดปุ๊บมันไม่มาปั๊บยังไงก็ไม่รู้นะครับผมและมันไม่ได้มี transition อะไรแอนิเมชันที่ smooth อ่ะไม่เหมือนแบบอ่ะเนี่ยเวลากด quest อย่างน้อยมัน pop up ขึ้นมานะครับอะไรแบบเนี้ยก็มีส่วนของ unit นะครับก็คือตรงนี้นะครับผมและอีกส่วนหนึ่งก็คือ item นะฮะซึ่งผมไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร ถัดมาครับโปรไฟล์นะครับผมซึ่งยังไม่มีอะไรนะครับผมมันจะมี title นะครับเรายังไม่มี title ไหนทั้งนั้นนะครับคืออารมณ์แบบฉายาอะไรอย่างงี้มี cosmetic นะครับอ๋อสามารถเลือก cosmetic ได้จากตรงนี้เลยอ่าซึ่งแน่นอนเราก็ยังไม่มีเหมือนกันนะครับผมไม่ใช่ unit ที่กูมีมันก็เหมือนจะเก่งนะแต่ดูไม่มีตัวไหนมี cosmetic เลยอ่าจะเรียกว่ายังไม่มาดีกว่า คือตอนนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าตัวเกมมันยังไม่เสร็จนะครับน่าจะต้อง develop กันอีกพักใหญ่ๆนะครับกว่าตัวเกมจะเปิดให้เล่นและหลายอย่างเนี่ยมันอาจจะยังไม่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับอันนี้เนี่ยคือแค่มา showcase ให้ดูแบบเบื้องต้นแบบเบื้องต้นเบื้องต้นน่ะเออนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องหวังอะไรมากนะครับกูแค่อยากมีคลิปลงเฉยๆถัดมา stat นะครับผม you have no match stat นะครับคือเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะคือแบบเก็บสถิติที่เราเล่นมาในแต่ละตาหรอหรือยังไงหรือเป็นค่าเฉลี่ยของเวลาอะไรต่างๆที่เราเล่นงี้เหรออุ้ยถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆน่าสนใจมากเลยนะเออแบบอารมณ์เหมือน อาร์ โอ วี ไอ้พวก win rate อัตราการแพ้ชนะอะไรแบบเนี้ยเอออันนี้มันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ damage เฉลี่ยต่อตาเงินเฉลี่ยต่อตาค่ามอนไปกี่ตัวรวมกันแล้ว อัตราชนะแพ้อะไรแบบเนี้ยโอ้หรืออาจจะมี rank นะครับ rank ก็อาจจะอยู่ในนี้ก็ได้เดามั่วนะครับอันนี้นะครับน้องๆอย่าไปซีเรียสถัดมานะครับ warp นะครับผมอันนี้คืออะไรอ๋ออันนี้หน้า summon นี่นะฮะซึ่งมัน summon ยังไงวะ อยู่ตรงนี้นะ อันนี้คืออะไร free gem นะฮะ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นพวก เอ เอฟ เค อะไรประมาณนี้ไหมใช่ แต่ว่าเหมือนตอนนี้จะยัง summon ไม่ได้นะฮะ เป็นห้องโถงโลกอุ้ย ไอ้เหี้ยมีนี่หว่า แต่คงน่าจะยังไม่เสร็จแหละนะฮะ คือมันไม่มีอะไรเลยเนี่ย เออ เนี่ยนะฮะเขาก็จะเป็นตู้นะครับเออเหี้ยซึ่งตู้มันแบบว่า ผมคาดหวังให้มันดีกว่านี้นะฮะเออคือยังไงกูก็กดไม่ได้อยู่แล้วนะ ไม่มีเพชรไม่มีตังค์ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ถัดมานะฮะ enchant นะครับผม อ่า นี่แหละฮะที่ที่เราจะมาสูญเสียเงินกับมันนะครับผม ซึ่งโอ้โห นี่เขาทำแบบเป็นโถงใหญ่โตเลยนะ โอ้ โห ดูแฟนซีใช้ได้ อ้าว ซึ่งอันนี้เป็นหน้า Evo ตัวละครเหรอฮะ อ๋อ แหม Evo ในหน้ากด enchant ซะด้วย คุณคุณอ่า ซึ่ง enchant ก็อยู่ตรงนี้นะครับ อุ้ยใช้ สามร้อยห้าสิบ เพชรเองเหรอ มันคือกูไม่ต้องเติมก็ได้อย่างงี้เหรอวะเหี้ยคือเพชรมันก็น่าจะหาได้ฟรีป่ะ ซึ่งเราสามารถกด unit เลือกได้นะครับว่าเราจะกดตัวไหนนะครับ อ่าซึ่งเขาก็จะมี rate บอกนะครับผม อันนี้จะเป็น Mythical Enchant นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็จะมี rare นะฮะ เก้าจุดเก้า นะครับ แล้วก็จะมี common นะครับเอ้ยผมว่ามันควรจะเลื่อนให้มันง่ายกว่านี้ป่าวะ คืออ่ะอ๋อ เราสามารถกดตรงนี้ได้ เอ๊ะ ผมว่ามันยังยากไปว่ะ ยู ไอ เกมนี้นี่มันทำให้กูต้องบ่นหลายเรื่องแล้วนะเนี่ย ใจเริ่มไม่ดีละ คือหน้าต่างแสดงผลบอก rate มึงมีแค่เนี้ย เข้าใจไหมและคือรายการของมึงแม่งมีโคตรเยอะ แล้วคือแบบมึงต้อง scroll แบบเนี้ยเหี้ยมันผมว่ามันยากไปหน่อย ถึงแม้ว่าพอเราเล่นเกมนี้ไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็คงไม่ต้องมานั่ง scroll ดูแล้วนะครับ แต่เหี้ยคือทำให้มันง่ายเข้าไว้มันก็ดีกว่าป่ะอ่ะแต่ไม่รู้นะฮะเกมยังไม่เสร็จนะฮะเหี้ยยังบ่นอะไรมากไม่ได้ป่ะไอ้เหี้ยช่างแม่งนะฮะจุดต่อไปนะ play ซึ่งผมยังไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปเล่นนะครับเราแค่พามาดูเฉยๆอันนี้มีโทเค็นนะครับอ่ามี rate นะฮะสักอย่างหนึ่งนะครับผมคือ rate อยู่ข้างๆ play แบบนี้เลยหรือเปล่าไม่รู้ถัดไปนะครับผม leaderboard นะฮะโอ้ teleport มา leaderboard ได้ด้วยอ่ะนี่ นะครับผมสีทองเหลืองอลามมาเลย อันนี้แหละกิลนะครับผมโอ้เกมนี้มึงเปิดมาปุ๊บมึงสร้างกิลได้เลยก็ไว้ว่ากันนะฮะอันนี้ก็จะเป็น leaderboard ที่แม่งมีคนเล่นไอ้สัตว์มึงจะติด top หนึ่งตั้งแต่เกมยังไม่เปิดไม่ได้นะซึ่งก็จะมีหลายหมวดหมู่นะฮะนี่ monthly win นะครับผมคือใครที่ชนะเยอะที่สุดในเดือนเดือนนั้นอะไรอย่างงี้ป่ะว้ายอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้โหมีหลายคนเลยอันนี้คือ all time donate โอ้นี่มี <laughs> คน donate ก็ติด leaderboard ได้นะอ่าอันนี้ all time win อ่านี่คือตลอดกาลนะครับอันนี้เป็นรายเดือนโอเคเฮียกูหาย top donate นี่แหละอันนี้คือ all time guild rank นะครับก็คืออันดับของกิลนะครับตลอดกาลนะฮะส่วนอันนี้ก็คือกิลนะฮะไม่ไม่รู้เหมือนกันคืออะไรน่าจะรายชื่อกิลเฉยมั้ง มีมาทำไมวะ ส่วนอันนี้นะฮะ all time endless นะครับผมกับ weekly endless นะครับ อุ้ยคือ leaderboard มีแค่อันเดียวเหรอ คือทุกคนทั้งเซิร์ฟเนี่ยเล่น endless กันทีนึงก็คือแข่งกันในบอร์ดเดียวงี้เหรอ โอ้นะไม่รู้ว่ามันจะมีแยกด่านอะไรแบบเกมอื่นๆไหมนะครับ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม ส่วนอันนี้ก็คือ weekly อ่า มีแบบ weekly อยู่ ซึ่งก็น่าจะหมดแล้วนะครับในหน้า leaderboard นะครับผม ซึ่งผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าการติดอันไหนเนี่ยมันจะให้ของรางวัลที่แตกต่างกันไหมนะครับ มันมีของรางวัลให้หรือเปล่ากูยังไม่รู้เลยเออแต่ถ้าสมมติว่าคุณเล่นไม่เก่งนะครับ คุณไม่มีเพื่อนเก่งๆ เล่นด้วยเยอะๆอะไรแบบนี้ผมว่า all time donated อันนี้เนี่ยนะ ผมว่าเหมาะกับคุณ เอาเงินเปย์ dev ไปเลย อุ้ยแต่เหมือนจะมีข้อความอะไรอยู่ข้างบนน่ะ Monthly Leaderboard Reset in อ่านี่เขาบอกเวลา reset ให้เลยนะอ่าแล้วก็มีอันข้างล่างนะครับผมซึ่งไอ้เหี้ยดูไม่ได้นะน่ะก็ต้องแก้นะ dev นะไอ้เหี้ยมึงค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันคลิปนี้บ่นเยอะเหลือเกิน ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับผมไม่รู้นะครับว่าใน leaderboard แต่ละรายการเนี่ยมันให้ของรางวัลไหมหรือถ้าให้แต่ละอันมันจะแตกต่างกันหรือเปล่าลองเกมเปิดนะฮะง่ายดีนะครับผมมีเหี้ยอะไรไว้เนี่ยอ่ะ setting นะครับอย่างสุดท้ายนะครับผมอันนี้มี toggle music นะครับซึ่งผมปิดเสียงไว้อยู่แล้วนะครับมันก็ไม่ได้ยินอะไรนะครับผมซึ่งไอ้เหี้ยมีแค่นี้อ่ะก็ได้เวลานะครับมาวิ่งสำรวจ map กันดีกว่าไอ้เหี้ยแม่งมัวพล่ามาตั้งนานโอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ Mission Mania นะครับผมเออซึ่งอันนี้เหมือนจะเป็นฟังก์ชันที่เขาเหมือนจะพยายามจะดันเหมือนกันนะครับผมซึ่งกูยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะ ยังไม่ได้ไปอ่านนะครับผมช่างมันนะและนี่อะไรฮะ emote อ๋อแต่เขาบอกว่ามันยังไม่มีนะฮะเออให้มาทีหลังนะครับเออเรื่องมึง อันนี้ Index นะฮะซึ่ง Index คืออะไรเอ่ย View all of unit that you have owned in the past and completing the entry index give you massive reward อ๋อคืออารมณ์ประมาณเหมือนโปเกเด็กอะไรประมาณนี้ป่ะ ยิ่งเราเก็บตัวละครไปได้มากเท่าไหร่ยิ่งเราเก็บครบนะ หรือว่าอะไรยังไงเนี่ยก็จะได้รางวัลก็ก็โอเค อันนี้อะไรอีกแล้วเนี่ย famous Clasher อุ้ยเขามีอารมณ์แบบ leaderboard คนดังด้วยเหรอวะเนี่ย ไอ้เหี้ยแล้วมันวัดจากอะไรวะ อ๋อ ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ยอุ้ยแต่กูว่าอันนี้น่าสนใจ ถัดมานะฮะ อันนี้น่าจะอันท้ายแล้วนะไอ้เหี้ยแม่งวิ่งวนมารอบหนึ่งแล้วเนี่ย Chamber นะฮะ อันนี้คืออะไร Unlock free reward by staying in game ก็พูดง่ายๆคือหน้า เอ เอฟ เค เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีหน้า เอ เอฟ เค อยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะ เออหรือมันอาจจะมีกลไกหรือของรางวัลที่ต่างกันมั้ง อ่า ตรงนี้นะฮะ P P พี วี พี เหรอ คือยังไงอ่ะ คือเฮีย พี วี พี มันคือ player versus player นะเว้ย ปกติ Tower Defense เนี่ยเขาจะไม่ค่อยให้คนเล่นมาสู้กันเองนะ อู้ถ้าเกมนี้มีเนี่ย ไอ้เฮียกูว่าน่าสนใจมากเลยนะ เออ นะฮะ ส่วนอันนี้ก็ Summon นะครับ ซึ่งเราดูไปแล้ว เอ๊ะเอ๊ะแต่กูคาใจ เนี่ย ไอ้เฮียเนี่ยมันต่างกับกิลกาเมสกูยังไงวะ แต่อันนี้มันบอกชัดเจนนะครับว่ามันแจกอะไรนะครับผม แต่ไอ้ตรงนู้นมันเหมือนไม่ชัดเจนปะเล่นมาตั้งนานนะลืมไปเกมแม่งวิ่งได้ ไอสัตว์กูจะจบคลิปอยู่แล้ว เออใช่ซึ่งอันนี้มันไม่ได้บอกชัดๆนะครับว่ามันจะได้อะไรนะมันบอกแค่ว่า unlock free reward by staying in game นะครับผมแค่นั้นเองอุ้ยอะไรไอ้เหี้ยมึงอัปเดตอีกไอ้สัตว์แต่กูน่าจะดูอะไรครบแล้วป่ะตอนเนี้ย
A few moments later.
อันเนี้ยเรามา พี วี พี แล้วนะฮะ เรามา summon ไปแล้ว พี วี อี ก็มาแล้ว Leaderboard ก็มาแล้ว Enchant ก็มาแล้ว ระหว่างทางก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจนะครับตรงนี้นะครับผมและไอ้ข้างในอ้ายอ้าวไอ้เฮียอัปเดตอีกแล้ว เออ ก็นั่นแหละนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยสนับสนุนผมนะครับโดยการ donate ระหว่างผม stream นะครับ หรือกด Super Thanks ใต้คลิปนี้นะครับ หรือจะสมัครสมาชิกก็ได้ ใครที่เป็น Gold Master นะครับจะมีชื่อแปะตรงนี้เลยนะ ซึ่งเกมก็อัปเดตอีกแล้วนะครับ คุณต้องมานั่งโหลด asset แม่ง ห้าพัน กว่าอันอีกรอบหนึ่ง ซึ่งถามว่ากูจะรอไหม ไม่ ไอสัตว์กูไปนอนดีกว่าเฮียง่วงชิบหาย